คุณผู้ชมฮะเรื่องที่ฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ภาคใต้เราก็ต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ายังคงมีน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากอยู่นะครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือนี่ฮะครอบครัวนี้ซึ่งมีคุณยายวัยเจ็ดสิบปีด้วยแล้วก็สมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องช่วยเหลือทุกชีวิตจริงๆนะครับนี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำเรือท้องแบนเข้าพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลนาโหนดอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับเพราะว่ามีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนบางจุดเนี่ยน้ำสูงเกือบสองเมตรเจ้าหน้าที่นำเรือฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้าไปอพยพชาวบ้านโดยเฉพาะคุณยายอาจินเท้าชูวัยเจ็ดสิบปีที่คุณยายมีโรคประจำตัวนะฮะป่วยเป็นโรคหอบแล้วก็น้ำท่วมปอดออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ในซอยนะฮะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรพร้อมกับนี่ต้องเอาเครื่องออกซิเจนไฟฟ้าทรัพย์สินแล้วก็นี่บรรดาสมาชิกในครอบครัวของคุณยาย
ค่ะ
น้องหมาเนี่ยเพื่อที่จะออกมาจากพื้นที่ออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปพักอาศัยที่บ้านญาตินะครับนอกจากนี้ในพื้นที่ตรงนี้มีประชาชนที่มีบ้านสองชั้นก็ต้องอพยพสิ่งของขึ้นไว้บนชั้นสองเพื่อหนีน้ำท่วมส่วนชาวบ้านที่มีบ้านชั้นเดียวนะฮะต้องปิดบ้านแล้วครับอพยพหนีออกมาจากบ้านแล้วนะฮะเขาบอกว่าออกมาอย่างทุลักทุเลเหมือนกัน เช้านี้สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายแล้วในพื้นที่ของตำบลนาโหนดอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับเพราะว่าฝนเนี่ยหยุดตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ยังเหลือพื้นที่น้ำท่วมในที่ลุ่มของตำบลแพรกหาตำบลหนองพ้ออำเภอควนขนุนแล้วก็ยังมีรายงานว่าที่ตำบลปรางหมู่ตำบลนาโหนดตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองระดับน้ำยังคงท่วมขังสูงเฉลี่ยกว่าหนึ่งเมตรนะครับชาวบ้านบอกว่าปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็ลดระดับเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่พอมาเร็วมาแรงแบบนี้ชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ
ค่ะส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะมวลน้ำจากเทือกเขาคีรีวงศ์ตอนนี้ไหลมาถึงตัวเมืองนครศรีธรรมราชแล้วค่ะหลายชุมชนในเขตเทศบาลถูกน้ำท่วมแม้ว่าระดับน้ำแต่ยังไม่สูงมากนี้นะคะแต่ชาวบ้านเขาก็เร่งแล้วค่ะตอนนี้เร่งย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเพราะกังวลว่าเดี๋ยวน้ำมันจะสูงขึ้นกว่านี้และมีการเตือนออกมาด้วยนะคะว่าฝนจะยังคงตกต่อเนื่องทางเทศบาลเองค่ะขึ้นธงแดงที่คลองหน้าเมืองเตือนระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันก็ระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายออกจากชุมชนค่ะ
ครับ ทางด้านของทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษสิชนนะฮะก็ต้องนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วฮะเอาไปอพยพคุณยายจุฑารัตน์อย่างละมันอายุแปดสิบปีนี่คุณพานั่งบนแคร่ไม้แบกกันออกมาเหมือนแห่กันออกมาแบบนี้แต่ต้องช่วยเหลือคุณยายนะและอีกคนเนี่ยก็กางร่มให้
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฝนยังคงตกอยู่คุณยายออกไม่ได้จริงๆคุณเพราะน้ำท่วมขนาดทหารนะพี่ๆตัวใหญ่ๆแบบนี้น้ำยังท่วมถึงเอวเลยก็ต้องอพยพมาอยู่จุดที่ปลอดภัยนะครับส่วนที่สุราษฎร์ธานีเมื่อช่วงตีสามเมื่อคืนนี้นะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วมห้าตำบลของอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยหลากเข้าท่วมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดบริเวณสี่แยกไชยาและทางเข้าตลาดไชยา รถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้นะฮะขณะรถใหญ่ยังสัญจรลำบากเลยนะครับล่าสุดนะฮะทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วม สิบสาม อำเภอครับแล้วก็พื้นที่อำเภอไชยาเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบหนักที่สุดด้วยนะครับ